กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายขอปิดหน้าปิดตาแล้วมันหนาวขึ้นอีกแล้ว <laughs> ลูกตำมะละกอ ผัดคะน้ากินใส่น้ำพริกกะปิเธอดิ
บ่ บ่เอามาซื่อ
กินกับตำ
เออ ตำหุ่ง
กินกับตำบักหุ่ง ซ้อนสด ส่งคือสิบ่เผ็ดปานใดดอก
ลองเบิ่ง แม่เอาน้ำปลาวะ ซิมมึงวะ เป็นไง
โอ้ บ่เผ็ดปานนะ ขึ้นหู แวบๆ <laughs> พอก็แซ่บอยู่
แซ่บอันนี้
<sighs>
นี่ละ สุกแห้งดีปานนี้นะ
ทีแรกว่าสิให้เด็กน้อยพากันเอาไปปล่อยว่าซั่น เอาไปเอามากิน
ก่อนสิปล่อยขั่วก่อน
กินสัก
ก็ไม่ได้กินหมดดอก
จักสิเฮ็ดหยังกิน ลาบก็กินแล้ว ป่นก็กินแล้ว ลูกเขาก็เลยขั่วใส่
เด้ไปจ้ำใกล้ๆ
ขั่วใส่เกลือซะ เอาน้ำหยอใส่แล้วเกลือใส่พี่น้อง ส่ำนี่ล่ะ บ่ได้ใส่ผงนัว บ่ได้ใส่หยัง
บ่แม่นเด้ ไปใกล้ๆ อันนี้
แซ่บเลย
จ้ำให้เพิ่นเบิ่งเลย มันๆ เด้ ปูยามนี่มันแฮง จ้ำแล้วก็เอาไปใกล้ๆ เพิ่น มันๆ
โอ้ เหลืองอุ่ยหุยเลยพี่น้องจ๋า
กินข้าวเจ้าก็เลยไปลุยแต่ข้าวเหนียวเฮ้ย โอ้ย สมพ่อเพิ่นว่า
พ่อตัว
ขั่วปูแซ่บ
เข้าลงคอผู้เฒ่าอยู่พี่น้อง ดูดกินหมดแล้ว
อ๋อ มันจะเคยขั่วครั้งแรก
เนาะ
แซ่บอยู่
ได้ยินแต่เพิ่นว่าขั่วมันแซ่บเด้
แม่น
เอาน้ำ เอา
ขั่วใส่เกลือ เหยาะน้ำจักหน่อย
เหยาะน้ำจักหน่อย ปล่อยฟดเอาะๆๆๆ เอาแต่เกลือใส่
บัดนี้ก็เอารสดีโรยจักหน่อยพะนะ โอ้ย แซ่บเสย บ่เคยกิน
ว่าบ่ใส่ ใส่อยู่ติ
ใส่รสดีนิดนึง เพราะมันมีอันนัวๆ จักหน่อย มันก็แซ่บแล้วล่ะ
เผ็ดปากโหวด้วยบัดนี้ เผ็ดอยู่ แล้วก็กินได้คือเก่า
มาผักนี่ ผักสวนเฮา
คุยตำบักหุ่งคำนี้เลย ยั่วพี่น้องกันจ้า <laughs> ร้อนร้อนอีหลี ถ้าเฮาบ่กินตำส้มเนาะ
โดนแฮงแล้ว บักหุ่งอุด เออ บักหุ่งอึดว่าซั่น บักหุ่ง
โคนหมดตั้งแต่ฝนดีคักหลาย แจกคนว่าซั่น
หุ่งอึดปีนี้ เพราะว่าอันฝนน้ำท่วมแล้วบัดนี้ ต้นบักหุ่งโคน
ต้นบักหุ่งโคนมีแต่ต้นดกๆ พี่น้องเอ้ย ขนไปแจกคน บัดนี้เจ้าของบ่มีกิน สิได้ซื้อกินบัดนี้ ซื้อก็สิซื้อจ้าจั่งค่อยปลูกใหม่ ผลดีเขาหลายคนหมด
มันตั้งค่าคนใดบ่
ผักไปผักเจ้าของเองอ่อนๆ กินคำใหญ่ๆโลดพี่น้องบ่ต้องยอม
หวานดีค่ะ
ก็ซื้อกระดาษมาแล้วลืม
ไม่ไปว่าเรื่องนั้น
ก็เช็ดปากเช็ดคอ
มัวสิไปว่าเรื่องกระดาษนั่น
กระดาษ
มันจะไปบายอัน กระดาษทิชชู่
อย่าลืมนะไปร้านค้าไปซื้อมา
มาซื้อ
มีหมู่กินข้าวแล้วทรงแซ่บตัวล่ะ
กับปูเฮ็ดจั่งซี้แซ่บ จำไว้เลยบัดนี้ แซ่บแฮง ปูมันมันยาม
เทิงอันของทะเล เทิงของบนบกเนาะ ใช่ล่ะ ใช่น่ะ เออ เข้าอยู่ไส
นี่เด้ นัวมาพี่
อ๋อ
เอาเนี่ย แกะอะไรเนี่ย เหลือก็ได้นะ
โอ้ย มัน ตัวใหญ่ก็มี ตัวกลางก็มี หมายความมันแข้วดี บ่ถิ่มฮอดขาว่ะ
มันอะไรเนี่ย
พู้นน่ะมัน พี่น้องเอ้ย แข้วบ่ดีก็เลยถิ่มขา
กินก็กินได้แล้ว ยำ
ช้อนมาดีแล้วมัน แซ่บหลายจนว่าช้อนลีพี่น้องเอ้ย
ใช้พลังงานหลายมื้อนี้เทิงหิวข้าว
เผ็ดแต่กะสู้ หนาวขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ว่างบ่ายไปฮ้อน แต่ค่ำมาไปเย็นจ้อยๆ <coughs> ยามมื้อเช้าลมว่าซั่น <coughs> จ้ำดองมัน
นี่แซ่บบ่วะ
เหลืองอุยหุยเลย
มันคัก
ภาษาอีสานว่าเหลืองอุยหุย ภาษากลางล่ะ <laughs> เหลืองเออเฮอ <laughs> มันเหลืองอุยหุย ว่าจะซ้อนขวดกิน
มันก็ขาวนั่นแหละแม่ของมัน
กินให้หมด อย่าให้มดได้เจาะ
เลิกเลิก โอ้ย
ปูซุมื้อนี้ก็ฉลาดคือหยังพี่น้องเอ้ย
แข็งก็แข็งแก่น
เลิกขนาด
แต่ว่าดินแค่แน่บ่ค่อยแก่นหม่องหาลางหม่อง แต่ว่าหม่องหินขุดบ่ได้ ขุดแล้วก็ปล่อยมันไปละ มีปัญญาเหรอ นี่แก่นแฮง มันถืกหินย้านเสียมพัง
เลิกจนตูดชี้ฟ้าคือว่าล่ะ <laughs> จกจนสุดแขน เธอยายก็บ่ได้ไปกวนนำหลานดอก หลานกับลูก <laughs> ก็พากันไปหามาให้กิน แล้วส่ำนี้แหละเนาะ พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีนะจ้า